มาแล้วมาอีกแล้วเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ พาเพื่อนๆชม สองฝั่งข้างทาง ไปกับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากตอนนี้ที่อังกฤษ นี่สองฝั่งข้างทาง ใครจะมาเที่ยวอังกฤษตอนนี้มาได้เลยนะคะ งดงามสวยงาม รถนักท่องเที่ยวจอดเต็มสองฝั่งข้างทางเลยค่ะ นี่ แบ่งให้จอดนะคะ ฝั่งนี้จอดฝั่งซ้ายอีกฝั่งหนึ่งจอดฝั่งขวา งามมากเพื่อนๆค่ะ คล้ายๆกับอุโมงค์ ต้นไม้แบบว่าโค้งเข้ามาหากันนะคะ เป็น คล้ายๆกับเป็น อยุธยาน มีแต่ป่าไม้นะคะเขาเปิดให้ประชาชนเข้ามา เดินหรือว่าสำรวจป่าฟรีค่ะฟรี สวยงามจริงๆ นี่เป็นครั้งที่3ที่แม่สมศรีมา เส้นทางนี้ค่ะ เช้า ต้นไม้กำลังสวยๆงามๆเลยค่ะ นี่ขับเร็วไม่ได้นะคะเพราะว่า เขามีป้ายกำกับบอกว่า slow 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 Look like motorbike want to take over.
Yeah.
มอเตอร์ไซค์เยอะมากนะคะวันนี้มอเตอร์ไซค์เยอะมาก Just careful not been going fast. The road quiet. Up and down, up and down. ทางแคบ สวนกัน รถแค่2คัน เราต้องใช้สายตาและความระมัดระวังในการ ขับรถ พ่อใหญ่ต้องใช้สมาธิมาก รถนักท่องเที่ยวจอดเต็มเลยนะคะนี่สองฝั่งข้างทาง วันนี้ก็ จุดหมายปลายทางเราก็จะอยู่ข้างใน เราขับไปเราไม่รู้ว่าจะมีที่จอดหรือเปล่านะคะ ขนาดว่าทางนอกๆ นี่ร้านอาหารร้านผับร้านบาร์ We sure we not here.
That's where you go up with the motorbike, you know where we parked up and
Ah, right here.
thingy.
นี่จะเป็นทางใหม่ที่เราจะไปกันค่ะ ก็คือมีแต่ป่าดง ใครจะมาหาเห็ดนี่ได้เลยนะคะ แต่ว่าป่านี้แม่สมศรีไม่คุ้นเคย คนส่วนมากเขาก็จะมาเดินเล่นสูดธรรมชาติสำรวจป่ากันค่ะ Take it easy. ข้างในนี้เรายังไม่เคยมานะคะ
Village Green Tea Room.
Village Tree House
You might have come the wrong way, but...
นั่นไง เขาผ่านไปได้หรือเปล่า ถนนแคบมาก รถมาได้ทีละคันสองคัน ดูกำแพงสร้างจากหินล้วนๆ
Come on. Say.
เราเข้าป่าเข้าดง ทางทุลักทุเลมาก ต้องเบี่ยงทางให้ทาง เราจะเห็นกำแพง เป็นกำแพงสร้างจากหินล้วนๆ เป็นกำแพงเก่าหลายร้อยปี สร้างจากหินล้วนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ คือคนสมัยก่อนเขาทำได้ยังไง หินวางเรียงรายกัน และก็ไม่พังลงมาด้วยนะคะ หินไม่พังลงมาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าเราเห็นแล้วยังอึ้ง ถนนแคบมากพี่น้องค่ะ เรานั่งแบบว่าตัวลีบเลยนะคะ นี่เพื่อนๆจะเห็นกำแพง กำแพงสร้างจากหินล้วนๆ ตลอดยาวตลอดลอดฝั่ง กำแพงหินล้วนๆ
You put the sat nav on, you'd probably get a map on there where you can sort of see the roads and
I don't know how to do it.
instead of talking.
ฟาร์ม
Caravan site.
Really don't know. นี่ภูเขาล้วนๆ ภูเขาล้วนๆ สวยงามมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ